สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน เอ้ย ไม่ใช่ มาแนะนำเว็บขายแอปพรีเมียมแล้วก็ key Windows นะครับกับสินค้าอื่นๆนะ ไอ ดี เกม อะไรพวกนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้เรามาที่เข้าสู่ระบบนะครับ อ่ะ ถ้ายังไม่มีบัญชีก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้อีเมล password เข้าไปนะครับ แต่ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ อ่ะ กดเข้าสู่ระบบเลย เมื่อมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เรามาดูสินค้าก่อนนะครับ ว่าเราจะซื้ออะไร ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ซื้อสินค้าได้สินค้าทันทีนะครับโปรดอ่านด้วยนะครับตรงนี้ ถ้าคุณซื้อ Netflix ถ้าถูกปิดบัญชีทางเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ประมาณนี้ ก็พวก key Windows ครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ซื้อแล้วคีย์ก็จะอยู่ในนี้นะครับ รายละเอียดตรงนี้ แต่นี้เป็นคีย์ คีย์ปลอมนะ เออ ผมทดสอบไม่ต้องเอาไปใส่กันหรอก อ่ะ ก็พวกนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาตรงนี้ครับ ถ้าเติมเงินผ่านธนาคารก็กดตรงนี้ครับ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็จำนวนเงินนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ ราคาเอ้ยจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่ไป แล้วก็กดถัดไปนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่เกิน ไม่เกินสิบวินะครับ เงินเข้าแน่นอนนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ใครสนใจก็มาสั่งซื้อกันได้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย